สวัสดีครับเลยนะครับอยู่กับ Meow cute cat แล้ววันนี้จะมาเล่นเกม Story เป็น Bully Story เอ้ย Story นะครับ เป็น เรื่อง เดี๋ยว สามคนนี้เขาเป็นอะไรกัน A B C พออะไร story ที่หนึ่ง ไป เอาแค่คนเดียวก็พอปะ เกมนี้ทำไมมันต้องเล่นหลายคนอะ เพราะว่าเกมนี้เราจะเป็นคนที่แบบโดนบูลลี่เหรอ ไอ้คุณผู้หญิงเข้ามาทำไมอีกละเนี่ย นี่คือตัวละคร ของในเกมนี้เดี๋ยว เอาหนังสือเข้าไปโอเคมีเบคอน ดิสทินี่ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับแอชลีย์ look at me โอ้โห โอเคแล้วก็บินนี่นะครับ คนหนึ่ง สองคนนี้เป็นพวกชอบบูลลี่แล้วคนนี้เป็นคนที่อะไร ถ้าอยู่วันหนึ่ง เขา จะเตรียม สนุกอันนี้คือ ต่อไป ฮ่าฮ่า ดูนั่นดิไอเด็กเนิร์ดถ้าผมพูดอะไรไปไม่ดีก็ขอไปด้วยฮ่าฮ่าดูนั่นสิเด็กเนิร์ด ผัก โอ้ย เบคอนพูดว่าโอ้ยอันนี้อะไร เฮลเบคอน ขอเอาฉากจบปกติก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเอาขอเอาฉากจบปกติก่อน อ๋อ ทำไมมันกดไม่ได้อ่ะ กดไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณคือเพื่อนของ ไอ้เจ้าเบคอนเหรอ ใช่และอะไร ดูดิคนเดินขึ้นเรา และเดินไป อ๋อ เป็น story คือเรามีบทบาท ไปค่อนโกไปกันไป คุณต้องการจะพูดอะไรอยู่นั้น ไอ้บูลลี่อ่ะ มันบูลลี่ฉันทุกวันเลย น่าจะใช่นะ โอเค นี่ผมแปลอังกฤษไม่ค่อยออกไปดีกว่า เอ้า แค่นี้เหรอ แค่นี้นี่นะ ทำไมอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันสั้นจัง ไม่เอา ไม่เอา อันนี้ ไม่ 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 คาซีโหลดนานมาก กว่าจะได้มา คือมันเรื่องสั้นมากเลยนะ สร้างวันที่ story ที่2เหรอ story ที่2ขอไปดีนะคะ มา เบอร์เท่านั้น story ที่2ไป อุ้ย คนนี้อีกแล้ว โอ้ อะไรเนี่ย แต่จะอ่านคนเดียวสักหน่อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ ให้เขามาเข้าร่วมด้วย ตัวละครที่มีอยู่ในเรื่องนะครับ ก็คือ Violet H Elizabeth Johnny Step Hanny แล้วก็ลิซ่านะครับ ไม่ใช่แบ็คพิง ลิซ่าแบ็คพิงนะ มีวันที่ดีนะ Violet ฉันจะมีนะแม่ โอเค ตอนอยู่ใน นี่ ลิซ่าบอก ออกไปจากฉัน ไม่ ให้เงินพวกเราสำหรับการไปกินข้าว ฮะ ออกไปกับเขา คุณต้องการอะไร เวโด โอ้ my god เอ้ย โอ้พระเจ้า เขาเหรอ เป็นลูกพี่ลูกน้องของลิซ่า ใช่ ได้โปรด เอาเขานั่งกับพวกเรา ได้โปรด คุณเป็นคนที่ดี เอลิซาเบธบอก ขอบคุณนะลิซ่า เจอกันนะพรุ่งนี้ สวัสดี ฉัน เป็นเด็กใหม่อ่ะ ฉันนั่งกินข้าวกับ พวกคุณได้ไหม ได้เลย ขอบคุณนะ แต่คุณจะทำอะไร ตอนอาหารครับ สวัสดีจอนนี่ สวัสดี มีผู้หญิง มาบอกฉันว่าสามารถนั่งกับคุณเพื่อนนี้ ใครเหรอเขาอ่ะ ก็ สเตล สเตฟฮานี่กับและอิซาเบธ อ๋อโอเค บอกเขานะ ฉันบอกว่าชัวร์ ฉันมาได้เลย โอเค ลิซ่า ใช่ ฉันเจอ อะไรอะคุณลี่ โอ้ ขอโทษนะที่ถามอะคือเขาสามารถนั่งกับคุณได้ มันโอเค ฉันรู้ มันไม่ใช่ แล้วก็ เราขอโทษนะที่ ฉันสามารถให้อภัยกับพวกเรา ชัวร์ คือ ผมภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ คือแต่ละเรื่องมันสั้นมากอะ โอเค ไม่เป็นไร มา story ที่ ไม่เห็น เอ้ย ไม่เห็น story ที่2งั้นเราก็ต้องไป story ที่3ไป โอเค แล้วก็ เอาผู้หญิง โทมัส story โอเค เดี๋ยวเก็บอันนี้ไว้ก่อน คุณได้ยินเสียง เด็กผู้ชายร้องไห้ ฮัลโหล คุณโอเคหรือเปล่า ไม่มีเสียงตอบรับ เอ้า เผลอกด มันเป็นมุมมองแบบนี้มันกดไม่ได้อะนั่นก็ต้องเป็นมุมมองบุคคลที่สอง เฮ้ สวัสดี ฉันได้ยินเสียง ฉันได้ยินเสียง เกฟมาจากห้องน้ำ โอ้ ฉันว่าเห็นทำไมอ่ะ ก็เหมือนกัน แต่ถ้าเขาต้องการช่วยอ่ะ ไม่นะ พวกเราสายเกินไปในห้องเรียนแล้ว นี่ ฉันจะเจอคุณที่อาหารนะ เฮ้ย คุณเสร็จแล้ว ขอโทษ ห้ามทำอีกนะ ฉันจะไม่ทำแล้วครับ คุณครู โอเค เรียนเสร็จแล้วนะ วิชานี้ก็จบไปแล้วนะ ไปพูดไป เฮ้ย ทำไม โอ้โห ฮ่าฮ่า ฉันรู้ เขาน่าแปลกมากเลย แชร์กันเถอะ สวัสดี คุณต้องการนั่งที่นี่หรือเปล่า โอเค โอเค ฉันจะไปเอาอาหารนะ โอ๊ย เกมมันแหลกอีกแล้ว โอ้โห มันโหลดเยอะเกินไป แล้วที่ของเขาอ่ะ ดูเล็กกว่าเขา <laughs> ใช่ใช่ใช่ โอ้ พวกเรามีอาหารแล้ว มีอาหารพอแล้ว ง่ำง่ำง่ำ เฮ้ คุณเห็น ผู้ชายตรงนั้นไหม ใช่ ฉันว่าเขาเป็นเด็กใหม่นะ เอ้ย ไม่ใช่เด็กใหม่ เป็นเด็กพิเศษหรือเปล่าอะไร ฉันก็คิดว่านะ เขาร้องไห้ในห้องน้ำก่อนหน้านี้ พวกเราต้องไปถามเขาหรือเปล่า ฉันว่าพวกเราน่าจะไปนะ พวกเรามี PE น่าจะเป็นวิชาคอมพิวเตอร์ต่อไปนะ โอเค ดีเลย พวกเราสามารถไปครับ ฉันหวังว่านะ หลังหาใช่ สวัสดี ตอนนี้วิชา อ๋อ PT E E P E เป็นวิชาพละ พวกเราจะมาเล่นฟุตบอลกันนะ คุณยืนอยู่นิ่งทำไมอ่ะรีบมาเร็ว เร็วดิ เร็วกว่านี้ เขาดีแล้วนะ โก้ เย้เพื่อนเพื่อน สุดยอดไม่รู้นะครับว่าคนไหนบูลลี่หรือคนไหนไม่บูลลี่ เทล่าเฮ้มันดีมากเลยนะ ใช่ ขอบคุณนะ คุณเป็นเด็กใหม่เหรอใช่ฉันอันนี้ คุณต้องการนั่งกับพวกเรา ก็ได้ถ้าฉันนั่งกับพวกคุณนะ โอเคก็ได้นะ ขอบคุณมากนะไม่มีปัญหา โอเค ติ้งติ้งติ้ง ในณโรงอาหาร มองทำไมฮะไอ้พวกนี้ไอ้พวกบูลลี่เนี่ยเดี๋ยว เตะเลยเดี๋ยวเตะเฮ้ยเดี๋ยวติดติดติด <laughs> ติดโอ้โห เกือบติดแล้ว ทำไมไม่นั่งตรงนี้มันให้ครบที่เราโอ้คนมันกำลังติดอยู่ เฮ้ สวัสดี เฮ้ทอมฉันเจอเฟนแล้วฮะ เฮ้ยเดี๋ยวดูอาหารกลางวันมีเหมือนเป็นทาโก้ปะแล้วก็มีผักแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายใช่ไหม ในวันนั้นที่เกิดขึ้นมา ทุกวันโทมัสก็รีบจะ หนีออกไปและ เกิดขึ้นที่คุณเอ้ยอะไรเนี่ย ไม่รู้ยังไม่ต้องอ่ะ อันนี้ห้องปกครองเหรอ คุณสำหรับเซ็นนี่นะ ใช่เซ็นตรงไหนก่อน น่าจะเป็นในพวกนี้นะ ขอบคุณสำหรับอันนี้มันดี โอเคจบ โอ้ย อันนี้มันก็น่าจะสนุกนะครับถ้าอ่านอังกฤษเป็นอ่านเพลินๆได้ก็ ก็ สนุกนะครับ จาก โพโกสกรุ๊ปนะครับเป็น Bully Story มีหลาย story เลยนะครับแนะนำมาเล่นนะครับ นี่ screenshot นี่ Bully Story อ่ะและอีกอย่างหนึ่งขอบคุณ100 sub ด้วยนะครับ จริงๆเกินและจริงๆ102 sub นะครับ อาจจะไม่ถูกแต่ก็น่าจะใช่นะครับ โอ้โห ขอบคุณมากนะครับ100 sub ฉลอง100 sub ทำ Discord นะครับ เป็น Discord Meowcutecat เป็น community เล็กๆนะครับ แต่ถ้าใครอยากมาคุยเล่นก็มาคุยได้เลยนะครับ ใครสนใจที่จะคุยเล่นก็ เดี๋ยวหาแปะลิงก์ก่อน แปะลิงก์ยังไม่เป็นเลยไม่รู้ทำไงเนาะทุกคน ไม่รู้ว่าทำยังไง แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ ฉลอง100 sub สร้าง Discord อีกลิงก์นะครับ ใครอยากมาร่วมกิจกรรมอะไรนะครับ ก็มาได้เลย นะครับ <laughs> สามารถขึ้นคลิปได้เลยนะครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
I'm like, hey, what's up?